คิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูเอาไม่อยู่เมกาวาตีทุบ 31 แต้มพาทีมโค่นพิงค์สไปเดอร์ลีกเกาหลี คิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูก็เอาไม่อยู่เมกาวาตีโชว์ฟอร์มเฉียบทุบ 31 แต้มพาทีมโค่นพิงค์สไปเดอร์ผงาดคว้า MVP ศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ 27 ตค 66 หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 ซึ่งแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คของเมกาวาตี บีหลังชาวอินโดนีเซียพลิกชนะพิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของคิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนสมขาวไปแบบสุดมัน 3-2 เซต 21 25 26 28 25 22 25-7 และ 18-16 เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของตารางขณะที่พิงค์สไปเดอร์หล่นรั้งอันดับ 2 ของลีก เกมนี้เมกาวาตีทำไปคนเดียว 31 แต้มแบ่งเป็นตบ 29 บล็อก 2 มีเปอร์เซ็นต์ตบสำเร็จ 49.2% คว้า MVP ประจำแมตช์นี้ไปครองซึ่งนับเป็น MVP ครั้งที่ 2 หลังผ่านมาเพียง 3 นัดนอกจากนี้เธอยังเป็นผู้เล่นที่เสิร์ฟดีที่สุดในทีมแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คอีกด้วย สำหรับแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คของเมกาวาตีโปรแกรมต่อไปมีคิวพบกับฮุนไดฮิลสเตรทในวันที่ 29 ตค 66 เวลา 14 นาฬิกา